สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Cooking Mama Cuisine เรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้เราจะได้ทำเมนูอะไรกัน เข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ เลือกส่วนผสมก่อนเลย เราก็เลือกไข่อีสเตอร์นะ ต่อไปเราก็เลือก เนื้อวัว
I wonder what it will make.
ขั้นตอนแรกนะเราก็จะทำการปอกเปลือก ช่วงนี้เป็นเทศกาลอีสเตอร์นะเพื่อนๆ เพราะงั้นเราก็จะมีไข่อีสเตอร์เยอะมาก เราก็จะหาเมนูที่มีส่วนผสมคือไข่ต้มนั่นเองนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่อยากปอกเปลือกเลย เปลือกน้องน่ารักมากเลยนะ เปลือกไข่เนี่ยน่ารักจริงๆ แต่ละอันสีสวยมากเลย ถ้าเก็บได้เก็บแล้วถ้ามันไม่เน่าไม่บูดนะ เสียดายมากเลยดูดิ สีน่ารักเนอะ เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ต่อไปนะ เราก็ทำการตัดส่วนผสม แล้วก็เอาหอมหัวใหญ่มาตัดหัวตัดท้าย แล้วเราก็ทำการผ่าครึ่ง แล้วก็ปอกเปลือกด้วยการถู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  เสร็จแล้วเราก็ทำการหั่นนะเพื่อนๆ หั่นหั่นหั่น แล้วก็ตามด้วยสับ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  เชะ เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ต่อไปเอาไปผัด เราก็เอาเนยลงไปในกระทะที่ร้อนๆนะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำการใส่หอมหัวใหญ่ที่เราสับเมื่อกี้ลงไป ก็เอาไปผัดลงไปในกระทะเลย ผัดไปให้สีแบบสุกเหลืองสวยพอดีนะ ไม่ใช่ผัดจนเละ ไม่ใช่ สีเริ่มสวยแล้ว ดูดิ สีเริ่มสวยแล้วนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้ว สุกแล้วจ้า
Incredible! You're so talented!
ต่อไปเราก็ทำการสับเนื้อ สับเนื้อนี่สับด้วยเครื่องนะเพื่อนๆ ก็เอาเนื้อวัวลงไปในเครื่อง แล้วก็ทำการหมุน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 นะ หมุนไปเรื่อยๆ แล้วเครื่องก็จะบดเนื้อ โอ้โหโอ้โห หมุนเร็วไปหน่อย <laughs> เครื่องสั่น โอ้โห ใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆหมุนนะ หมุนช้าๆ ไปตามจังหวะนะเพื่อนๆ เร่งไม่ได้เดี๋ยวเครื่องกระเด็น อืม ใกล้แล้ว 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 เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ต่อไปนวด เราก็เอาเนื้อสับด้วยเครื่องเมื่อกี้ใส่ไข่ตีตามด้วยเกล็ดขนมปัง ตามด้วยนม แล้วก็ตามด้วยหอมเจียวนะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมครบแล้วนะ เราก็ทำการนวดเลย นวดเนื้อให้เข้ากับส่วนผสมที่เราใส่ลงไป นวดไปตามขั้นตอนเลยนะเพื่อนๆ นวดไปทางซ้ายก็ซ้าย ขวาก็ขวานะ บนก็บน ซ้ายก็ซ้าย ล่างก็ล่าง อะไรประมาณนี้ เราต้องนวดตามขั้นตอนที่เขาแนะนำเลยนะ เพราะไม่งั้นนะ เราจะไม่อร่อยเหมือนต้นตำรับประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ต่อไปปั้นเป็นก้อนนะ เราก็เอาเนื้อที่เรานวดเมื่อกี้น่ะ เอามาแล้วก็เอาไข่ต้มวางตรงกลาง แล้วก็ทำการห่อลงไป ห่อหุ้มด้วยเนื้อที่เรานวดนะ หมุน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  นี่เชฟมือทองชัดๆเลยเพื่อนๆดูดิ หมุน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  ทำมือเดียวนะดูดิ โอ้โห ทำมือเดียวห่อไข่ได้น่ะ สวยด้วย สวยทุกชิ้น ดูดิ ฟึบ หมุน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  เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ต่อไปเราก็ชุบแป้งนะ แล้วก็เอาไข่ที่ห่อด้วยเนื้อเมื่อกี้ เราทำการคลุกคลุกคลุกด้วยแป้ง แล้วก็เอาไปชุบด้วยไข่ที่เราตีไว้ แล้วก็ชุบด้วยเกล็ดขนมปังอีกทีนึง กลิ้งไปกลิ้งมา นี่ทั่วเสร็จแล้วก็หมุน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  เรียบร้อยแล้วก็มากลิ้งกลิ้งกลิ้งอีกนะ กลิ้งไปกลิ้งมา เหลืออีกหนึ่งฟอง นี่เราก็กลิ้งลงแป้งนะ แล้วก็ไปชุบไข่ หมุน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  แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งมา เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ต่อไปนะ เราก็เอาไปทอด เราก็นำไข่ที่เราชุบต่างๆนานาเมื่อกี้ เราก็มาใส่ในกระทะที่ตั้งด้วยน้ำมันร้อนๆเดือดๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็รอเวลา รอเวลาให้ไข่มันสุกนั่นเองนะเพื่อนๆ พอสุกปุ๊บจะลอยขึ้นมาให้เราตักออกนั่นเองนะเพื่อนๆ รอดูรอดู เป็นยังไงใจเย็นๆ ใกล้แล้วใกล้แล้วจ้า รอนะ รออีกนิด รออีกนิด โอ้โห กำลังเดือดเลย นี่สุกแล้วหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama! Here's the result!
เรามาดูหน้าตากัน ว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆ เมนูที่เราทำในคลิปนี้ก็คือ ไข่สกอตนั่นเอ
You're a master chef!
ง ที่ช่องยังมีอีกหลายเมนูให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ